ผมมีแผนเด็ด ผมจะเป็นพ่อบ้านใจกล้า ผมจะลองใจเมียแบบว่า ผมเนี่ยจะขอเมียไปเที่ยวแพ้ น้องก็จะชวนไปเที่ยว ไปที่ไหน เงียบกริบ อยากเที่ยวแค่นั้นแหละ อยากไปเที่ยว
บอกไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ก็ไม่ให้วะ
ทำไม
จะทำไม
โมโหแล้ว
จะทำไม
ไม่ไปก็ไม่ไป เอ้า ไปเร็วดิพี่ เหงื่อแตกเลยเร็วดิ เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม90องศานะครับทุกคน
ทำเหมือนไปตอกเด็กเสิร์ฟเลย
ยังไม่เบรกกันอีกเฮ้ยไอโก้น้องรัก
ทำไมวะ
นี่ครับทุกคนวันนี้
โคตรคิดถึงเลยโคตรคิดถึงเลยโคตรคิดถึงเลย
เป็นเกียรติอย่างมาก ดุย อย่าคือวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างมากเพราะว่าน้องๆชายของเรามาหานะครับผมก็จะมีช้างซิ่งมีโกโกวา มีแชมเปี้ยนไหนๆน้องๆเรามาแล้วใช่ไหมช้างวันนี้กูเลยคิดแผนเด็ด
ทำไมวะ
ไม่ใช่แผนอะไรหรอกนะคือต้องบอกเลยว่าเวลามันมาทุกครั้งนะมันชวนผมไปเที่ยวมันชวนผมไปเที่ยวแล้วเมียผมเนี่ยไม่ให้ไป
อย่ามั่วเถอะเขาไม่เคยชวนมีแต่ตัวเองอยากไปเอง
ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ได้ดูเองอยากไปอย่ามามั่ว
คือน้องๆเนี่ยมันชวนผมใช่ไหมให้แบบว่าป๋าเฟรมไปเที่ยวกันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเมียผมท้องไงพอท้องเสร็จก็
มั่ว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 ตัวเองอยากไปไม่เคยแบบมาทัวร์มาชวนหรอกไปขอพี่เพ
เอาง่ายๆเลยนะครับทุกคนคือวันนี้ผมมีแผนเด็ดผมจะเป็นพ่อบ้านใจกล้าผมจะลองใจเมียแบบว่าผมเนี่ยจะขอเมียไปเที่ยว
ไปนวดเด็กเสิร์ฟไปซี่เด็กเสิร์ฟ
ไปวันนี้เราจะไปที่ไหน
ตอกสดๆเสียบสด
ถามพี่ก่อนพี่ยอมรับบอกกับพี่อยากไปเที่ยว
พี่อยากไปเที่ยว
แต่ว่าไปขอเมียแล้วเมียไม่ให้ไปใช่ไหม
ใช่ก็เลยต้องให้
ๆพี่ก็เลย ทำคลิปเพื่อ
ก็จะให้น้อง
พี่ยอมรับแค่นั้นก่อนแล้วพี่ก็เลยทำคลิป
เอาง่ายๆเลยครับทุกคนวันนี้คือผมยอมรับเลยว่าผมอยากไปเที่ยวผมเลยต้องเอาน้องๆเนี่ย
แค่นั้นแค่นั้น
มาอ้าง
เดี๋ยวช่วย
ให้ช่วยวางแผนหน่อยว่าวันนี้ทำยังไงก็ได้ให้ผมเนี่ยออก
โอ้เดี๋ยว
ให้ผมไป
ไปเที่ยว
ก็จะ
ทำไง
เดี๋ยวพี่เพียก็จะงอนเหมือนเด็กไอ้ช้างผมชวนไอ้ช้างไปเที่ยวอีก
ไม่งอนไม่งอนก็แค่บอกว่าเอาง่ายเลยเนี่ยพี่เฟรมเดินเข้าไปข้างในใช่ไหมพูดเลยพี่เฟรมเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
มาเอาละ
เฮ้ยเอาเลยเหรอวันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมช้างซิ่งนี่โบ๊ทครับผม
เดี๋ยววันนี้ดูหนัง
อะไร
สั่งพวกป๊อปคอร์นมากิน
เออ
ใช่นอนดูหนังกันเอ้า
ดูหนังอีกแล้วเย็ด
จะไปไหนน่าจะไปไหน
เออแล้วพี่จะไปไหน
อะไร ก็ไม่ได้ไปไหนก็เห็นชวนไปข้างนอกไม่ใช่เหรอไปไหน
ก็จะไปซื้อป๊อปคอร์นมาดูหนัง
เอ้าสรุปจะไปซื้อป๊อปคอร์นไปซื้ออะไร
จะมาสะกิดทำไมเนี่ยสะกิดอะไร
ไม่ได้สะกิดอะไรเลยจะไปไหนวันนี้จะไปไหนมึงบอก
ผมมันจะมากระซิบอะไรบอกพี่เพอะไรไปเที่ยวอะไรบอกพี่เพอะไร
จะดูหนัง
ก็เห็นว่าเองจะชวนพี่ไปเที่ยวไหนอ่ะ
มั่วละเขาจะดูหนังดูหนัง
หัวอะไรผมจะดูหนังได้เลยเปิด
ถ้าอยากไปเที่ยวไปขอพี่เพเอง
ไปขอเองอะไรพี่ไม่ได้เที่ยวเลย
แล้วบอกอะไรพี่ทำคลิปไปเที่ยวอะไรไปขอพี่เพเองโหลด
โอ้ยขออะไรไม่ได้ขอ
ไปขอเองโหลดไม่ไปขอเดี๋ยว
เอาเร็วๆมาเร็วแชมป์
ก็ไปขอเองนี้เนี่ยพี่เพนั่งอยู่เนี่ย
มึงก็เป็นคนไปพูดเร็วๆมาเร็ว
อะไรพี่โอ้
พูดว่าอะไรไม่เอา
มานี่เอางี้เนี่ยอาแชมป์มีอะไรจะบอกอาแพรแชมป์มีอะไร
พี่เพวันนี้เราดูหนังกัน พี่แพรไม่ต้องดูในไอแพดแล้วเราดูหน้าทีวีกันเย้
เอาเนี่ยวันนี้น้องมันมาหามันมีอะไรจะบอกแกด้วยแหละน้องเนี่ย
คิดถึงพี่แพรมากๆเลย
น้องมันมีอะไรจะบอกเนี่ย
เอาก็บอกแล้ว
พี่ก็บอกเอง
บอกอะไร
คิดถึงพี่แพรมากๆเลย
คิดถึงอะไร
จะไม่บอกอะไร
โอ้โหพี่พูดขนาดนั้นพี่
พี่บอกขนาดนั้นพี่บอกเองเลย พี่เอาพี่บอกเลยว่า
เอา ไม่คือแกฟังเขานะคือเนี่ย
น้องชวนหรือแกเป็นคนตัวต้นเรื่อง
แพ้ น้องมันชวนไปเที่ยว ไปที่ไหน เงียบกิ๊บไอ้สัส
แกแหละ
ไอโก้
พี่บอกไปเลย
เอาเนี่ยจะไปเที่ยวเนี่ยน้องๆเอาเดินมานี่ก่อนเดิน
เอา พี่บอกไปเลยว่าพี่ว่าทำคลิปขอเมียไปเที่ยว ว่าพี่จะเป็นพ่อบ้านใจกล้าพี่จะกล้าทำหรือเปล่า
เออวันนี้น้องมาพี่เฟรมก็เลยแบบว่าอยากไปเที่ยวกับผมไงพี่แพรก็เลยว่า
ใช่
แล้วมันไม่ขอเอง
เออก็เลยว่าให้ผมมาเนี่ยให้ผมมาอ้อนพี่แพร
ก็เหือแตกเลยดูดิเขินเนี่ย
เขินทำไม
ว่า
ไม่เขินกลัวไงกลัวเมียไงกลัวเมียไงเหือแตกกันเนี่ยตื่น
ให้มาชวนไป
เฮ้ยสั่นมาคนลุกด้วยป่ะ
เต้น
คือว่าอยาก
ตื่นเต้น
ไปเที่ยวกับน้องๆเนี่ยไม่ได้ไปนานแล้วใช่ไหม
น้องๆน้องๆขอไปเที่ยวจะขอไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องน้องๆขอดิกล้า
น้องจะไปก็ให้น้องไปดิ
ก็
ไหมกล้าไหม
เอาพี่ลองขอดีๆแบบว่า
แพ้เขาขอไปเที่ยวหน่อยได้ไหมขอไปเที่ยวกับน้องๆเนี่ย
ไหนบอกว่าอยากพักผ่อน
ก็พักผ่อนมันก็พักผ่อนแล้วไง
ดีดี
พักผ่อนนะเมื่อคืนมันต้องนอนอยู่บ้าน
เออ
ไม่ไหวแล้ว
จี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 
ขอไปเที่ยวหน่อยได้ไหมแป๊บเดียวเองเดี๋ยวมา
ไหนแล้วบอกว่าเหนื่อยอยากพักผ่อนนอนอยู่บ้านถ้าเหนื่อยอยากพักผ่อนน่ะ
เออไม่เกี่ยว
อยากเที่ยวแค่นั้นแหละอยากไปเที่ยว
ถ้าบอกไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้ก็ไม่ให้วะ
ทำไม
จะทำไม
โมโหแล้ว
จะทำไม
ไม่ไปก็ไม่ไป
จะทำไม แน่ใจนะ
ไม่ไปก็ไม่ไปแค่นั้นแหละ
เอออยู่บ้าน
น่ารำคาญแล้วเว้ยไป
นอนอยู่บ้าน
เยี่ยม งุนหงิดแล้วว่ะ
ไปไหน
กูจะต่อยเมียกูไปเอาของก่อนเดี๋ยวนี้กูใส่เดี๋ยวกูใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว
พร้อมกัน
เดี๋ยว
มา
ไม่ก็เดี๋ยวพี่แพรขึ้นมาปุ๊บพี่ก็หนีไปเลยเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถรอเดี๋ยวผมไปอาบน้ำไม่พี่ต้องพี่
ไอ้สัส คือคลิปนี้คือแกล้งจริงๆเลยนะแบบหนีจริงๆเลยนะ
ก็หนีจริงดิ
ได้เลยใครเห็นด้วยมั่งกดไลค์คลิปนี้มาสัก 3,000 ไลค์แล้วบวกหนึ่งมาเลยว่าหนีจริง
ผม ก็หนีจริง
ก็หนีเลยกูหนีจริงๆเลย
ก็ไม่ก็เดี๋ยวตามน้ำไปก่อนไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวผมสตาร์ทรถรอผมอาบน้ำปุ๊บพี่ก็จับอันนี้ลมไฟป่า ต่อไปเลย
ได้เลยเอางี้งั้นเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาต
แต่ ถ้าพี่แพ้เรียกพี่ไม่ต้องหันนะพี่ค่อยกลับมาเคลียร์ทีเดียว
โอ้ยของจริงเลย
กลับมาค่อยมากลับมาเคลียร์ทีเดียวยังไงไม่กล้าทิ้งพี่หรอกจริง
โอเคเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวกูหนีเที่ยวของจริงเลยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปแกล้งอาบน้ำก่อนให้พวกเองก็เนียนๆนอนกันนะ
พี่ก็ไปยอมรับเลยว่าไม่ไปก็ได้โอเค
ผมไม่ต้องยอมรับหรอกปล่อยแม่งมันเดี๋ยวเจอกันกูไปแอบมัน
ไม่เราต้องทำให้เขาตายใจเขาจะหลับหลับหลับ ผมทำบ่อยไอ้ช้างก็ทำบ่อยเชื่อผมดิ
นี่ไม่ไปก็ไม่ไปวะ
อะไรเมื่อกี้บอกจะไปหาอะไร
ไม่ไปแล้วนอนอยู่บ้านแล้วเนี้ยเอ้ยเปิดหนังดูดีกว่า
ดีทำดีทำดี
ไปเว้ยเปิดหนังดูไอ้ช้างมาดูหนังนี่ไหม
ไปพวกผมอาบน้ำนะ พวกผมอาบน้ำผมไปเที่ยวพี่นอนอยู่บ้าน
ได้เลยแบบน้ำเลยน้องพี่ไม่ไปพี่เป็นคนรักเมียอยู่นี่แหละ
โอเค
อย่าให้เห็นว่าไปนะ
คนกลัวเมีย
อะไรนะ
อย่าให้เห็นว่าไป
ไม่ไปหรอกคนอย่างพี่ยังไม่เคยกลัว ถ้ากลัวเมียนอนอยู่บ้านดีกว่า
อ้าวนี่ไงนอนอยู่บ้านเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือพี่เพกูก็ไม่ขึ้นมาสักทีนึงอ่ะจนพวกนั้นจะไปแล้วเชื่อไหมเวลาผ่านไปทั้งหมดนะ1ชั่วโมงกว่า1ชั่วโมงกว่ามันยังไม่เสร็จเลยอะครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยคือตอนนี้ผมก็ทำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยจะเอาไงดีวะทุกคนคือไอ้ที่ใจนึงก็กลัวกูก็ไม่กล้าหนีอ่ะเอาง่ายๆเลยคือแบบคลิปนี้ผมลงทุนเพื่อคนดูแล้วเพราะว่าคนดูเคยขอผมมาใช่ไหมแล้วก็ก่อนจะไปเลยวันนี้ขอบคุณเสื้อแบรนด์เนมวัยรุ่นชลบุรีนะครับผมเน่หรือว่าพี่อาร์มนั่นเองขอบพระคุณมากนะครับผมที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้นะโอ้โหโคตรเท่อะลายกระต่ายอะดูดิอย่างสวยอะใส่กับกางเกงแชปชาร์ปโคตรเท่เอางี้คือวันนี้ผมมาทำเพื่อคนดูจริงๆนะเว้ยวันนี้ผมจะหนีให้ดูคือกูรอไม่ไหวแล้วอะคือผมขึ้นมาอาบน้ำตั้งนานแล้วอะแล้วก็แบบว่าไอ้พวกนั้นมันก็รอผมใช่ไหมแล้วแพรก็ไม่ยอมขึ้นมานอนสักทีนึงอะกะว่าผมจะไปตอนหลับนะแต่ทีเนี้ยไม่ละกูหนีจริงเลยไม่ต้องหลับแล้ววันนี้นะไอ้เฟรมก็เลยแบบว่าไอ้นี่เลยนี่ <laughs> ไอ้เฟรมทำไปจัดที่หลับที่นอนก่อนจัดที่หลับที่นอนนี่มีหมอนอยู่นี่คุมโปงไปลูกคุมโปงไปคุมโปงไปนี่ นอนเนียนนอนเนียน gaming นอนเนียน gaming นี่เสียอย่างเดียวว่ะ ไม่มีวิกถ้ามีวิกนะเนียนกว่านี้อีกแต่ผมบอกเลยว่าเสร็จกูแน่เจแพรชอบกักขังนงเหนียวพ่อบ้านใจกล้าอย่างผมเหรอวันนี้แหละ ไม่ <laughs> ได้แดกกูหรอกป่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปแล้วทำใจก่อนไอ้ที่ทุกคนดูดิผมตื่นเต้นขนาดไหนอะน้องๆดูดิเหงื่อแตกไม่พักเลยตั้งแต่อาบน้ำเสร็จอะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอแบบขอไลค์เป็นกำลังใจหน่อยไอ้เหี้ยในวันนี้ที่แบบว่ากูจะหนีเมียเที่ยวครั้งแรก เอ้ยครั้งที่สองดิคือต้องบอกเลยว่าครั้งแรกก็คือไปเที่ยวไหวคิงใช่ไหมอันนั้นคือหนีจริงนะแต่ว่ากรรมมันตกที่คิงไงแต่รอบนี้กรรมตกที่ผมเพราะผมแก่สุดในบรรดาแก๊งเลยโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขออนุญาตทำใจแล้วไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป
เอ้าอะไรเร็วดิพี่
เหงื่อแตกเลยสัส
เร็วดิ
ไปก่อนนะเจอกันนะ
โอเคพี่
ไอ้แชมป์อยู่ไหนอะ
แชมป์กำลังเสร็จ
กำลังเสร็จเหรอ
ใช่เจอกัน
อุ้ยไปเร็วไปเร็วนะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวตามไป
กูตื่นเต้นมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน้านี้
รีบไปไหนเอ้า
เดี๋ยวไอ้สัตว์ลืม
ลืมอะไร
เอากระบะไปดิไม่เอากระบะไปเหรอ
เออกระบะไป
เอากระบะไปดิแล้วมึงทำอะไรอ่ะโอ้ยลำอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย เอากูด้วยดิเอากูด้วยเฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ยไอ้เหี้ยรอกูด้วยดิไอ้แชมป์ไอ้เหี้ย เฮ้ยเปิดรอด้วย ไปด้วย
เอา
มึงบ้าเปล่าไอ้แชมป์เหี้ยเปิดประตูดิเหี้ยเนี่ย
อะไร
เฮ้ยวันนี้กูของจริงไม่ได้แอคไม่ได้ขิงอะไรเว้ย คนกลัวเมียหลบไป คนไม่กลัวเมียจะเดินใช่ไหมน้อง
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวผม
วันนี้จะไปที่ไหน
ไปพี่ ว่าจะไป99ดูก่อนว่ามันมีคน
99 โอ้99 เหรอไปสุสานได้ไหมเอ้า
สุขสันต์ไม่มีคน
ลืมเป๋าตังค์บัตรประชาชน
โอ้หน้าแก่ตาย
ไหนพี่ไม่ใช่แบบใช้
เฮ้ยมันต้องใช้
อะไร
บัตรประชาชนเป๋าตังค์
ไม่ต้องใช้หรอกเขาดูหน้าก็รู้หรอก
เอาก็ไปเอาก่อนดิ
ไปเอาไหนไม่เอาขี้เกียจ
เอาอีกไม่มีนะเอาไปเลยก็ไปเลยไว้สัตว์เอ้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยโอ๊ตอย่าไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย ตกลงพี่มาจริงใช่ปะเนี่ย
เอ้าคนอย่างผมกลัวอะไรครับพี่ครับ
แต่ผมไม่เกี่ยวนะเพราะว่า
ผมมาเลย9 โกง 99
เมื่อกี้ผมขับรถมาใช่ไหม
เออได้
แล้ววิ่งมาเกาะประตูขอขึ้นรถก็เห็นอยู่ในคลิปอยู่
เอาไอ้เหี้ยไหนๆก็แบบว่าเป็นคลิปที่หนีเที่ยวแล้วอ่ะคือต้องบอกเลยว่า
เปิดแฟลชทำไมมันส่องสาวไม่ได้เวลาสาวเดินมา
กูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิด
ไปมาใครกลับกับใครกลับกับใคร
กลับกับพวกมึงนั่นแหละ
เฮ้ยไม่เกี่ยวผมเร็ว
เอาไอ้เหี้ยมาถึงก็สับใส่เลย
โทรหาพี่ซิปโหลดให้พี่ซิปมารับพี่ซิปโหลด
แต่วันเนี้ยคือวันเป็นไทยไอ้เฟรมนี่จะใส่เดียวแบบว่า เฮ้ยเอาเชื่อเอาเชื่อ
เฮ้ย เราดูตอนนี้นะกับตอนกลับบ้านนะ
เฮ้ยวันนี้กูเข้าไปเลยบอกเลยวันนี้ไอ้เฟรมพร้อมนัวใครจะเข้ามานัวกับป๋านะจัดไปเลยไปทุกคนแต่ตอนนี้ไม่มีบัตรไปคุยกับเขาก่อนเอาบัตรให้ดูก่อนไป
ก็
ครับพี่
ไอเฟรมไปไหน มันยังไม่กลับมาอีกเหรอ
อ้าว ผมพากันเมามาก่อนเลยพี่ว่าก็ไป
แล้วไม่ได้กลับมาพร้อมกันเหรอ
นอนกับแฟน
ไม่
ผมก็พากันเมามานอนแอดแลดเลยกับพี่แชมป์
แล้วมันกลับมายังมันกลับกับใคร
เอ้า
ยังเลย
ผมก็นึกว่าแกกลับไปแล้ว
เอ้าผมคิดไม่ตอนแรกผมคิดว่าแต่แกกลับมาก่อนแล้วไง
กี่โมงแล้ววะ ป้าจะบ่ายโมงแล้วยังไม่กลับบ้าน
พี่ลองไปถามพี่แชมป์ดู
เอ้าผมก็นึกว่าแกนอนยังไม่ตื่น
ไม่มันยังไม่กลับมาเลย
พี่แชมป์ไปไหน พี่เฟรมโทรมาพี่
ผมว่าแล้วว่า
โทรกลับไปดิโทรกลับไปสิ
ฮัลโหล
รถ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่หน้าบ้านหน้าหมู่บ้านเนี่ยเอาบอลแมนมาเดี๋ยว
อ้าว
เอ้า
แล้วพี่ผมพี่ไปไหนมาเมื่อคืนเนี่ย
แล้วเมื่อคืน
เออนะก็ไปเที่ยวของกูนั่นแหละมึงก็ทิ้งกูไปไหนไม่รู้เนี่ย
ยิ่งเลยผมเมาผมกลับมานอนบ้านเนี่ย
พวกผมอยู่บ้านกันหมดแล้วเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
กูจะรู้ไหมไอ้โอ๊ตมันไปกับเด็กเมื่อวานน่ะ
เอา
ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมไปกันอีกแล้วผมกลับมาแล้วเนี่ย
เขากลับกันหมดแล้วตอนแรกผมคิดว่าจะพี่นอนข้างบนผมก็ว่าเออ
เอาไอ้เหี้ยแล้วไม่บอกกูมาแล้วไหนบอกว่าจะกลับเช้า
เอ้า
มารับกูดิอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อพี่นางแกมาเหรอ
เออมารับที่หน้าหมู่บ้านเลยแกเดิน
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยแล้วรถแพรอยู่ไหมวะตื่นยัง
ยังพี่แพรยังไม่ตื่นเลยนะ
เฮ้ย
พี่รีบเข้ามาก่อนเถอะพี่รีบ
เออเร็วๆรีบรีบมารับรีบมากูเลยขนาด
โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไปรับ
โอ้โหเมาจังหนักเลยนะกูว่าเหม็นเราเนี่ยแกเออไป
นี้รีบ ไม่มีกินหรอกเร็วๆไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเคเอามาเลยพี่แพรเดี๋ยวผมไปรับมาก่อนพี่แพรเตรียมเลยนะ
อะไร
พานกับพี่ไปไหน
ก็มึงบอก กลับไปเหี้ย เอา
ผมเมาก่อนพี่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เมาหรอกเฮ้ยไอ้เหี้ยตากล้องมาแล้วไอ้สัตว์
พี่แพ้ไม่อยู่ทางปลอดภัยเชื่อผมผมเคลียร์แล้ว
ไอ้เหี้ย กูอะไรเนี่ยแล้ว
ลง เมาจนเหม็นเหล้าเหม็นอะไรหมดแล้วเนาะพี่เนาะ
เอาไอ้เหี้ยก็แบบกูแบบ
กินเหล้ากินอะไรฉุน
แล้วไม่ขี่เข้าไปแล้วกูจะดังอยู่ข้างนอกเดี๋ยวกูก็โดนจับได้หรอก
พี่ไปเมาจนไม่รู้สติสติอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ย ดูพูดเฮ้ย
น้องเขากลับไปหมดแล้ว
ไอ้ก๊อฟแล้วมามึงไม่ตามไปวะ
โอ้มาตี 2แล้ว
โอ้ยเฮ้ยกูบอกเลยว่าถ้าเกิดเราจะเข้าบ้านตอนเมียหนีนะเราต้องถอยหลังเข้าเว้ย
ทำไมวะ
มึงเคยดู TikTok ป่ะไอ้สัตว์ถอยหลังเข้าแล้วเมียจะไม่ด่าไง
โอเค
นี่ เป็นไงล่ะ
ทางปลอดภัยทางปลอดภัยพี่แพ้ไม่อยู่
เหมือนคนเมาค้าง
ถอยหลังเข้า
กินเหล้ากินอะไรฉุนหมดเนาะ
มึงจะพูดมากว่ะไอ้เหี้ยนี่ถอยหลังเข้าครับท้าเฮ้ยเมียไม่ด่าด้วยกูบอกเลยวันเนี้ยไม่เคยจะเคยเจอ
ไปไหนมาไปไหนมา
เอ้า
ได้ยินหมดแล้วที่คุยกันหน้าบ้านนะได้ยินหมดแล้ว
เอ้ย อุ้ยเราก็นึกว่าไปไหนมา
ก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องหา
หา อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยแกเป็นอะไรของ
ได้ยินหมดแล้วที่มึงคุยตรงนี้เฟรมกูได้ยินหมดแล้วกูแอบอยู่ตรงนี้ตั้งนานถามโอ๊ตได้
แล้วเป็นที่อะไรตาแดงไม่สั่งเหรอหรือไง
หายไปไหนมาทั้งคืน
อย่าว่าคนอื่นเขามึงอะสั่งหรือยังมึงอะสั่งหรือยัง
ไม่ตายเจ้าของอ่ะ กินเหล้ากินอะไร
เขาก็แค่เดินออกไปข้างนอกเดินทำคลิปออกไปเอ้าไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เดินกำลังเดินออกไปนี่โอ้
แล้ว ได้ยินตั้งแต่โทรมาแล้ว
อ๋อเหรอโอ้ยสองมือพนมก้มลง โอ้
เฮ้ยแล้วมาเพราะว่าใจกาววะพี่แม่ง
ไปไหนมาพูดก่อนไปไหนมา
เมื่อวานไปอยู่ไหนมาวะ
ไม่แล้วผมเมาผมก็กลับมาได้ผมคิดว่า
เขากลับบ้านกันหมดมึงอะไปไหนมา
กลับบ้านไหนก็ไอโอ๊ตมันไปข้างนอกไอโอ๊ตไปนอนเด็กไอพวกนี้ก็ไปนอนกับเด็กหมดเลย
ใช่ที่ไหน
เขาก็เลยไป
ตี 5กูลงมากินข้าวเขานอนกันอยู่ตรงนี้
ใช่พี่อะไปไหนมา
พี่อ่ะ ไม่ต้องมาทำหน้าตาเลยผมไม่เกี่ยวผมบอกพี่แล้ว
ไม่เขาก็งงอะไรงงเลย
แล้วเมื่อคืนโทรศัพท์พี่ทำไมติดต่อไม่ได้
ไปไหนมาสารภาพมา
ผมคิดว่าจะพี่หลับอยู่บนห้องแล้วไง
ผมก็นึกว่าพี่หลับอยู่บนห้องแล้วเนี่ย
คิดว่าจะพี่กลับก่อนแล้ว
ก็เพิ่งจะออกไปเมื่อกี้
ร้านเหล้าที่ไหนเปิดตอนเช้าบอกกูซิเผื่อกูไปบ้าง
สาธุ99
ทุกคนข่าวอะไรเขาปิดตีสอง
เดี๋ยวกูไปบ้าง
ไม่เอาไปทำไมเราก็ไปพวกนี้มันชวนไปเลี้ยงส่งนานๆทีได้เจอทีก็เลยไป
แล้วเขากลับบ้านมากันหมดมึงไม่กลับ
มากลับตอนไหนมึงกลับตอนไหนกันแล้วไม่โทรบอกกู
ประกาศตีสองกันครับ
ตี 2 พี่
จะให้กูเปิดกล้องให้มึงดูไหม
ไอ้นั่นเห็นไหมไอ้แชมป์มันยังไม่กลับเลย
มันอยู่ในห้องน้ำ
แกรู้ได้ไง
อาบน้ำอยู่
ไหน
มั่วมั่วเฟรมมั่วเด้อมั่วเด้อ
ไม่ใช่แล้วเฮียเป็นเสียงโทรศัพท์เสียงวิดีโอเสียงตามสาย
อะไร
ไหนเปิดประตูดิ
อะไร
มึงอยู่มาจริงไหมเนี่ย
ตลกพี่ไปไหนมาไปนอนกับเด็กกันดิ
นอนกับเด็กบ้านอะไร
เมื่อคืนพี่ไปนอนกับใครมา
กำลัง จะเดินออกเว้ยกำลังจะเดินออกเนี่ยกำลังจะเดินออกปุ๊บแล้วแบบว่าจ๊ะเมียพอดีเลยไง
เดินออก
เดินออก
พ่อมึงอ่ะ
เอาอีก
มึงเดินเข้าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ทำไมต้องตีเขาด้วยล่ะอายน้องมันว่าไงเนี่ย
ไม่พี่อย่าไปไหนมาเมื่อคืนอะ
เอาอีกเลยไป
ไม่ก็
ต้องโดนลงโทษ
ตอบมามึงไปไหนมึงตอบมา
เขาไปเที่ยวมาไปเที่ยวสาธุ99มาแล้วเขาก็นั่งสวดมนต์ภาวนานะโมนะโมนะโมตะเดิด
เดี๋ยวกูจะสาธุ99ปล่อยมึงลอยแพบ้าง
โอ้ยแพงก็ยังเข้าใจหน่อย
ผมไม่ได้พา
เข้าใจอะไรเข้าใจอะไร
โอ้ย โอ้ย
ให้กูเข้าใจอะไรมึงอีกมึงกลับบ้านเช้าเนี่ย
เกินไปแล้วนะ
จะทำไม
คืนนี้
จะทำไม
ไปนอนในห้องเลย
แล้วมึงอ่ะ
กูจะนอนข้างล่าง
เนอะนอกบ้าน
กู จะขังไว้ในห้อง
มึงไอ้นอกบ้านไม่ต้องนะข้างล่างด้วยข้างล่างสบายเกินไป
เออ
งั้นเอางี้กูจะขังไว้ในบ้านนี่แหละไม่ต้องออกบ้านเลยวันนี้
กูไม่ออกหรอก
ไป
มึงอะไป
นอนข้างนอกก็ได้
เมื่อวานใจกล้าอะไร
เอาหมอนไหมให้หมอนใบหนึ่งให้หมอนใบหนึ่ง
ไม่ต้องมาเป็น ดีที่เป็นห่วง
เผื่อหน้ามันจะด้านมันถนนน่ะ
ทำไม
ร้อน
มันไม่ได้แถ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 อย่างนี้หรอก
เดี๋ยวหน้ามันจะด้าน
มันต้องมาพูดหรอกนี่จะบอกเลยว่าไอ้โก้
อะไร
นั่งทำเหี้ยมานอนเพื่อนกูดิ
อะไรผมไม่เกี่ยว
โอ้ไม่เกี่ยว
มาเร็วๆมาเร็ว โอ้เกี่ยวอะไรกับผมแล้ว
เนี่ยกูจะบอกเลยนะวันเนี้ย ใครนอน
ถนนอันนี้ยังไงบ้านอยู่
ไป ไป
ไม่ต้องเอาหมอน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไม่เกี่ยวด้วย
กูบอกเลยวันเนี้ยใครคิดว่าผมใจกล้ามั่งกดบวกหนึ่งมาดิเพราะว่าคนอย่างผมเนี่ยไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วคำว่าเมียผมก็ไม่กลัวเป็นไง
เอาอีกไหม
อะไร ยังไม่จบอีกเดี๋ยวกูไปนอนในแต่นอกบ้านน่ะ
ไปสิ
โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ออกไปสิ
เอ้ยเหี้ยวันนี้นะดูไว้ดูไว้กูขังเมียอยู่ในบ้าน กูขังอยู่นี้แหละ
ดีแล้ว
ขังในนี้เลย
ดีแล้ว
ไม่ต้องออกเลยจากบ้านเนี่ยเป็นพยานนะคนดูผมเนี่ยของจริงพ่อบ้านใจกล้าขังเมียอยู่ในบ้านแต่กูนี่อยู่ข้างนอกไป
ออกไปออกไปออกไป
กูไปให้กูเองแหละแม่งสุดจริงๆ